หนึ่งจุดสองจุดสอง กระทู้ถามเรื่องปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านพงษ์มนูทองหนักนะครับถามท่าน นายกรัฐมนตรีด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ขอเชิญท่านพงษ์มนูทองหนักนะครับถามท่านรัฐมนตรีคำถามแรกเลยครับเชิญครับ
กับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมพงษ์มนูทองหนักรวมไทยสร้างชาติวังทองเนินมะปรางจังหวัด พิษณุโลก ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ที่ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนได้มาตอบกระทู้ปัญหาถึงความเดือดร้อนของพี่น้องจังหวัดพิษณุโลกในเรื่องปัญหาที่ดินทำกินและในการออกเอกสารสิทธิ์ในครั้งนี้ด้วยครับ ก่อนอื่น จังหวัด พิษณุโลกนั้นเป็นพื้นที่กว้าง มีพื้นที่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภูเขาเนินเขาที่ราบลุ่มและราบลุ่มที่น้ำท่วม ดังนั้นประชาชนส่วนใหญ่ในเขตจังหวัด พิษณุโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตเลือกตั้งของผมอำเภอวังทองและเนินมะปรางจะมีปัญหาอย่างยิ่งเนื่องจากว่าเกษตรกรในพื้นที่ของผมนั้น อาศัยที่อยู่ที่ทำกินมาเวลาไม่น้อยกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแต่ไม่เคยมีเอกสารสิทธิ์เป็นของตนเองโดยถูกต้องตามกฎหมาย เพราะรัฐบาลมีการประกาศพื้นที่ทับซ้อนบ้างไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติป่าสงวนหรือแม้แต่ที่ราชพัสดุและก็ที่อื่นๆดังนั้นทำให้ประชาชนในเขตเลือกตั้งผมเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากในการบังคับใช้กฎหมายก็ดีหรือว่าในการไปทำมาหากินก็ดีโดยเฉพาะพี่น้องอยู่ที่ในเขตป่าป่าสงวนและและอุทยานแห่งชาตินั้น ตามมติครม.นะครับกันมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เคยให้พี่น้องที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติได้อยู่ต่อเนื่องและมา มติครม.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บอกว่าให้กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ระวางแนวเขตแบ่งเขตระหว่างเขตของอุทยานกับเขตที่ชาวบ้านไป อาศัยอยู่และทำกินให้เป็นที่ประจักษ์ แล้วหลังจากนั้นภายใน สองร้อยสี่สิบ วันให้ครม.ออกกฤษฎีกาให้พี่น้องในเขตอุทยานแห่งชาติอาศัยอยู่และทำกินได้ถูกกฎหมายแต่ไม่มีสิทธิ์ในที่ดินนั้น บัดนี้ก็เลยเวลามาเนิ่นนานแล้วนะครับดังนั้นเองพรรคพวกผมเนี่ยในทีมงานรวมไทยสร้างชาติหลายคนก็ได้มารวมตัวกันแล้วก็ร่างกระทู้ขึ้นมาให้ผมเป็นตัวแทนเพื่อจะสอบถามไปยังรัฐบาลนะวันนี้เราก็ได้รัฐมนตรีท่านใหม่คือท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนก็หวังว่าพี่น้องจังหวัดพิษณุโลกของผมเนี่ยจะได้รับความเมตตากรุณาหวังว่าท่านเนี่ยจะทำสิ่งนี้ได้สำเร็จในรัฐบาลชุดนี้ที่เป็นเรือธงของรัฐบาลคือว่าจะออกเอกสารสิทธิ์ให้กับพี่น้องทั่วประเทศไทยห้าสิบล้านไร่ก็หวังว่าเป็นเรือธงที่จะสร้างความสุขให้กับพี่น้องของผม และเป็นปัญหาอย่างยิ่งพื้นที่เหล่านี้องค์กรปกครองท้องถิ่นอบต.ก็ดีเทศบาลก็ดีจะ ทำถนนหนทางจะพัฒนาดูแลความสุขจะสร้างประปาให้กับพี่น้องก็ไม่ได้เพราะติดปัญหานะฮะอุทยานแห่งชาติคอยดูแลคอยคุ้มครองอยู่ก็ไม่สามารถจะสร้างความสุขให้กับพี่น้องในเขตเลือกตั้งของผมได้ นะครับดังนั้นคำถามที่หนึ่ง จะขอถามท่านประธานสภาไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในข้อที่หนึ่งว่า รัฐบาลจะออกพระราชกฤษฎีกาให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่และทำกินในเขตอุทยานแห่งชาติตามพระราชบัญญัติ อุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามมาตรา หกสิบสี่ เมื่อใดขอทราบรายละเอียดด้วยครับเป็นคำถามที่หนึ่งครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามที่หนึ่งครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้รับมอบหมายจาก คณะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้มาตอบกระทู้ ของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านพงษ์มนูทองหนัก จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านสสพงษ์มนูเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้ เห็นความทุกข์เห็นปัญหาของพี่น้องประชาชน และก็ได้นำปัญหาต่างๆเหล่านั้นเข้ามาสู่กระบวนการในการที่จะให้ฝ่ายบริหารได้ตอบแล้วก็นำไปแก้ไข และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมาก ผมได้มีโอกาสมาตอบกระทู้เป็นกระทู้แรกนะครับที่ได้เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นการมาสภาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ผมขอกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์นะครับซึ่ง ได้มอบหมายให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ได้ดำเนินการสำรวจ ถือการถือครองของพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ตามพรบนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ เนี่ยครับ ขออนุญาตที่จะดูรายละเอียดนิดเพราะเป็นตัวเลขนะครับก็จะมีพื้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับอุทยานแห่งชาติเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับ ปรากฏว่ามีราษฎรอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั้งหมดนะครับสองร้อยยี่สิบสี่ สองสองสี่ป่าอนุรักษ์ สี่พันสี่สิบสอง หมู่บ้านนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย พื้นที่ทั้งหมด สี่แสนหกหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ด แปลงนะครับเป็นเนื้อที่ประมาณ สองจุด สี่จุดสองเจ็ด ล้านไร่ ซึ่งก็จะได้นำพื้นที่ต่างๆที่กล่าวในเบื้องต้นนี้ครับนำบริหารจัดการและทำแผนที่ท้ายร่างพระราชกฤษฎีกาเพื่อกำหนด โครงการอนุรักษ์และดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และจะได้ส่งให้กรมการปกครองนะครับสวดตรวจรับรองแนวรับต่อไปตามระเบียบให้ครบถ้วนนะครับ ซึ่งขออนุญาตรายงาน ท่านประธานสภานะครับไปยังท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าในส่วนของที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ดำเนินการไป ตามข้อถามของท่านมีอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักการในจำนวนพื้นที่ที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นนะครับ เป็นจำนวนสิบสี่ป่าอนุรักษ์นะครับ สองนะครับ เป็นการอยู่ระหว่างเตรียมการเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติจำนวนทั้งหมดนะครับห้าสิบป่าอนุรักษ์ และก็ อยู่ในส่วนระหว่างดำเนินการปรับแก้ตามที่กรมการปกครองแนะนำนะครับ จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบป่าอนุรักษ์ ซึ่งตามกฎหมายทั้งหมดนะครับจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทั้งหมดก็จะเป็นสามส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือครม.ได้ดำเนินการรับหลักการไปแล้วนะครับส่วนที่สองอยู่ในระหว่างเสนอครม.และส่วนที่สามเสนอกลับไปให้กรมการปกครองพิจารณาทบทวนแนวเขตนะครับ ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้มอบหมายให้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้เร่งในการจัดทำข้อมูลและก็ทำผ่านทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับผ่านกิจกรรมการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน จำนวนสองกิจกรรมดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือการจัดทำแนวเขตที่อยู่อาศัยและทำกินของราษฎรทุกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ระยะทางรวมทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ และเป็นการสร้างการรับรู้การเข้าใจแนวเขตเพื่อการอยู่อาศัยทำกินร่วมกัน และป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกแนวเขต ซึ่งโครงการต่างๆได้ดำเนินการตั้งแต่ปี หกสิบสี่ นะครับถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้นนะครับ ส สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรเนื้อที่ประมาณ สองจุดห้าสอง ล้านไร่นะครับและก็มีเป้าหมายในการดำเนินการตามโครงการนี้นะครับจะให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับและส่วนที่สอง การจัดทำแปลงแปลงที่ดินราษฎรในเขตป่าอนุรักษ์เพื่อให้เกิดความมั่นคงในการดำรงชีวิต และเป็นการให้สิทธิแก่ราษฎรที่อยู่อาศัยได้ทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมายและก็มีการสืบทอดไปถึงชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ทำให้เกิดความชัดเจนในการครอบครองที่ดินของบุคคลที่เป็นที่ยอมรับร่วมกัน และเป็นการรองรับนโยบายของรัฐนะครับในการที่สนับสนุนและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในอนาคต โดยจัดทำหนังสือแสดงที่อยู่อาศัยหรือทำกินในเขตอนุรักษ์และทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู นะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ โดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวนทั้งหมด สี่สิบสอง ป่าอนุรักษ์ สามร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ และนอกจากนั้นนะครับกระทรวงยังได้ดำเนินการเร่งรัด เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนที่มีอยู่ในพื้นที่ป่าต่างๆนี้ดำเนินการอยู่อย่างถูกต้อง ตามกฎหมาย และก็มอบให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเร่งดำเนินการสร้างความเข้าใจ จัดเวทีพบปะพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในเขต ให้เข้าใจถึงแนวทางในการดำเนินการในการที่จะอยู่ร่วมกัน การดำเนินการเร่งทำความเข้าใจนี้ครับจะทำให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมาย ที่จะทำให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็ขออนุญาตท่านประธานได้ตอบคำถามท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในส่วนของแนวทางดำเนินการและระยะเวลาในการดำเนินการของโครงการที่ผ่านมาครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับต่อไปคำถามที่สองครับเชิญท่านสมาชิกครับ
ครับกำลังกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ที่ได้ให้ความกระจ่างกับพี่น้องราษฎรในจังหวัดพิษณุโลกและก็พี่น้องราษฎรทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนผมทั้งสองคนด้านข้างนะจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยก็มีปัญหาเช่นนี้เหมือนกันมีประชาชนถูกจับนะครับดำเนินคดีอยู่นะครับรวมทั้งที่พิษณุโลกผมกันก็มีพี่น้องถูกจับดำเนินคดีก็หวังว่าท่านรัฐมนตรีก็คงจะเมตตาด้วยนะครับ ต่อไปเป็นคำถามที่สองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกของผมนี่ก็แปลกนะครับ มีพื้นที่ที่เป็นอุทยานป่าไม้ป่าเสื่อมโทรมต่างๆและวันนี้เองเนี่ยในป่าเสื่อมโทรมนะครับลุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้าย ประมาณ หนึ่งแสน เก้าหมื่น กว่าไร่ มีพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอวังทองและเนินมะปรางอาศัยอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าครัวเรือน เฉลี่ยแล้วก็ครัวเรือนประมาณ เก้า ไร่นะครับ อาศัยทำกินมานานมาก ตั้งแต่รุ่นพ่อมารุ่นลูก ก็วันนี้ลูกเขาที่เกิดที่นั่นอยู่ที่นั่น ก็อายุส่วนใหญ่ก็ได้รับเบี้ยยังชีพกันหมดแล้ว แต่ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ในพื้นที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าไร่เนี่ย เดิมเป็นปัญหาทับซ้อนระหว่าง ป่าไม้ป่าเสื่อมโทรมกับพี่น้องประชาชนในเขตวังทองและเนินมะปราง แต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เข้าไปตั้งที่ทำงานในที่อำเภอเนินมะปราง ชื่อนิคมสหกรณ์วังทอง และรับสมัครสมาชิก แล้วก็เพิ่มในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ตั้งนิคมสหกรณ์พัญชลี และนิคมสหกรณ์เนินมะปรางต่อเนื่องนะดำเนินการหาสมาชิกให้มาเข้าอยู่ในกลุ่มนิคมสหกรณ์วังทอง นิคมสหกรณ์พัญชลี และนิคมเนินมะปราง จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าไร่นี้นะครับ พอจะทำอะไรทั้งทีเนี่ย นะครับ ประชาชนที่อยู่ในเขตนี้ อยู่มา ห้าสิบหกสิบ ปี ไม่เคยมีเอกสารสิทธิ์เลย แต่พี่น้องที่อยู่นอกเหนือเขตที่นิคมสหกรณ์วังทอง นิคมสหกรณ์พัญชลี และนิคมสหกรณ์เนินมะปรางเนี่ยที่อยู่รอบๆเป็นไข่ขาวเนี่ยบัดนี้ได้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเป็นนสสามหมดแล้ว แต่พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยที่รัฐทับซ้อนกับชาวบ้าน แล้วมีหน่วยงานของรัฐคือกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเข้ามาดูแลเนี่ยตามพรบจัดสรรที่ดินเพื่อการครองชีพพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดมาบังคับใช้โดยพางเนี่ยก็ถามว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยบริการดีดูแลดีนะจากถนนดินมาเป็นถนนลูกรัง แต่วันนี้พอมีอบต.มีเทศบาลจากถนนดินถนนลูกรังวันนี้ก็เป็นถนนลาดยางหมดแล้ว พื้นที่เจริญมาก พื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลกหลายพื้นที่อยู่ในเขตป่าในเขตเขา เขาได้เอกสารสิทธิ์สปก.ไปแล้ว วันนี้ได้เอกสารสิทธิ์เปลี่ยนจากสปก.เป็นโฉนดสปก.ไปแล้ว แต่พื้นที่นี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าไร่เนี่ยพี่น้องอยู่ สองหมื่น กว่าครัวเรือนเนี่ยอยู่มานานตั้งแต่รุ่นพ่อมารุ่นลูกไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ปีเนี่ยเป็นไข่แดงอยู่เนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆ เวลาฝนตกน้ำท่วมภัยแล้งก็ไม่สามารถไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรไปขอรับนะการช่วยเหลือจากภาครัฐได้ ดังนั้นวันนี้เมื่อมีปัญหาของหน่วยงานรัฐซ้อนรัฐนะครับ ตั้งแต่กรมป่าไม้ทับซ้อนกับชาวบ้าน วันนี้มีกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้ามาดูแลอีกนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่ทุกข์ใจของพี่น้องเกษตรกรของผมอย่างมาก แม้แต่พี่น้องเกษตรกรไม่เป็นไร แม้แต่วัดต่างๆในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยครับ วันนี้จะขอวิสุงสงครามเพื่อตัดลูกนิมิตก็ทำไม่ได้ สมัยก่อนวัดในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วมีทะเบียนวัดก็สามารถขอทำการตัดลูกนิมิตได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องขอไปทำการเช่าพื้นที่จากป่าไม้ก่อนพอเช่าจากป่าไม้เสร็จก็จึงนะครับมาขอฝังลูกนิมิตได้บางวัดทำโบสถ์เสร็จมาสี่ปีวันนี้สีซีดแล้ว ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตเลยครับดังนั้นเองเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อยากจะฝากถามกลับไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนครับว่า คำถามที่สองนะครับ รัฐบาลจะออกเอกสิทธิ์ให้กับประชาชน ที่อาศัยอยู่ในที่ทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติและป่าเสื่อมโทรม ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ดูแลพื้นที่ในเขตป่าสงวนเสื่อมโทรมแห่งนี้ ได้เมื่อใด และขอรายละเอียดในการดำเนินการด้วยขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีคำถามที่สองครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านพงษ์มนูทองหนัก ผมขออนุญาตที่จะตอบ แบบที่คนที่เคยเป็นผู้แทนมาก่อนนะเข้าใจความรู้สึก ของท่านเป็นอย่างดีที่ ปัญหาของพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งเนี่ย ได้รับทราบแล้วก็สะท้อนมานะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้นำไป บริหารจัดการนะครับ เป็นการจัดที่ดินในรูปของสหกรณ์เช่าพื้นที่ทั้งหมด สิบสาม นิคม สิบสี่ ป่านะครับและยังมีนิคมสหกรณ์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่ทั้งหมด สิบสาม จังหวัดนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติให้มีสิทธิได้อยู่อาศัยได้ทำกินนะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของที่ท่านได้ถามเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะ วันนี้นะครับด้วยมติของครม.วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งยังมีมติเป็นผลบังคับใช้อยู่นะครับเราไม่สามารถที่จะออกเอกสารสิทธิ์ ให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าอยู่ในสหกรณ์ที่เข้าไปดำเนินการตรงนี้ได้นะครับเนื่องจาก ด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ และก็มติครม.ตรงนั้นเนี่ยยังมีผลใช้บังคับอยู่นะซึ่งผมเข้าใจถึงปัญหานี้ ว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะที่พิษณุโลกอย่างเดียวนะครับยังมีอีกหลาย นะทั้งหมดทั้งหมดก็สิบสามนิคมสิบสี่ป่าเนี่ย นะและทั้งหมดรวมพื้นที่หมดสิบสามจังหวัดที่ผมก็ได้รับทราบปัญหามา มาหลายเรื่องนะครับแม้กระทั่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ผมอยู่เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องนี้นะครับแต่ว่าในเมื่อกฎหมายกำหนดวันนี้เนี่ย ขอตอบสั้นๆแล้วเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับว่าในการออกเอกสารสิทธิ์วันนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถดำเนินการได้ แต่เรากำลังดำเนินการในส่วนที่จะให้ท่านได้รับสิทธิ ตามกฎหมายที่พึงจะได้รับเหมือนที่ท่านบอกครับเวลามีปัญหาที่รัฐจะชดเชย ก็ไม่มีสิทธิ์จะได้รับ เวลามีปัญหาที่รัฐจะเข้าไปดูแลสวัสดิการต่างๆก็ไม่มีสิทธิ์จะได้รับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราสามารถดำเนินการได้และผมจะเร่งรัดในการดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับในส่วนของตรงนี้ก็คือการที่ให้สหกรณ์ได้ดำเนินการให้ถูกต้อง มีการเช่าพื้นที่มีการใช้พื้นที่ต่างๆเนี่ยให้ถูกต้องนะครับ โดย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับสคทชเนี่ยก็ได้มีมติให้นำที่ดินต่างๆเหล่านี้ครับมาเป็นการจัดสรรที่ที่ดินทำกินให้กับชุมชนนะครับคทช นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่ กระทรวง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเร่งดำเนินการให้เสร็จโดยไวอย่างน้อยที่สุดนะครับจะได้ให้สิทธิพื้นฐานที่พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันเนี่ยสมควรจะได้รับเหมือนกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อื่นๆนะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตนะครับได้นำกล่าวในส่วนของกระบวนการ ที่จะดำเนินการไปสู่ตรงจุดนี้นะครับสักสักใช้เวลาสักเล็กน้อยครับท่านประธานครับ คือกรมกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เสนอพื้นที่นะครับทั้งหมดสิบสามนิคมสิบสี่ป่าสิบสามจังหวัดเนี่ยเนื้อที่รวมประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น ไร่เศษๆนะครับเข้ามาสู่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งมติที่ประชุมคณะอนุอนุกรรมการจัดที่ดินเมื่อวันที่สองสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับได้กำหนดให้เป็นพื้นที่เป้าหมายที่จะดำเนินการจัดที่ทำกินให้กับชุมชนนะครับและก็ได้แจ้งให้คทช.จังหวัดได้รับทราบ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับและก็แจ้งให้คณะอนุกรรมการพิจารณาได้รับทราบต่อไป ครับเมื่อคณะกรรมการอนุกรรมการที่ดิน ได้รับทราบกรมป่าไม้จะแจ้งให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ขออนุญาตเพื่อนำที่ดินไปใช้ ในการให้กับชุมชนในลักษณะแปลงรวมนะครับและกำหนดหลักเกณฑ์ระเบียบในการใช้พื้นที่ดินดังกล่าวนะครับ ปัจจุบันกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดทำร่างกระบวนการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลในพื้นที่สิบสามนิคมสิบสี่ป่า และนิคมสหกรณ์แม่ริมเชียงใหม่นะครับเพื่อนำเข้าสู่การประชุมของคณะกรรมการกลั่นกรองหลักเกณฑ์ ระเบียบกฎหมายในการจัดที่ดินเพื่อเสนอคณะอนุกรรมการนะครับ หากราษฎรรายใดได้รับสิทธิ์ตามโครงการคทช.ดังกล่าวก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขซึ่งผมจะขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยตรงนี้นะครับเพราะเป็นรายละเอียดแต่เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้กับท่าน ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนำไปชี้แจงให้กับพี่น้องที่อยู่ในเขตต่างๆนี้ครับ ซึ่ง ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เนี่ยปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ทำกิน ไม่ว่าจะเป็นทับซ้อนหรือบุกรุกเป็นปัญหาที่ ภาครัฐจำเป็นจะต้องแก้ไขและจำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือ จากภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมเรียนเลยครับว่าคงจะต้องได้รับความร่วมมือกับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ในพื้นที่เขตนั้นนะและผมเองเมื่อผมมานั่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยผมเรียนท่านเลยครับว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเร่งดำเนินการในส่วนของการแก้ไขปัญหาที่เราสามารถจะดำเนินการได้ทันที นะครับท่านสามารถที่จะมาพูดคุยมาบอกเล่าปัญหาแล้วเรามาร่วมแก้ปัญหาด้วยกัน นะการแก้ไขปัญหาตรงนี้ต้องทุกภาคส่วนนะครับ ต้องต้องทำร่วมกันต้องถือว่าเป็นงานของทุกคนเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจริงๆให้กับพี่น้องราษฎรที่ไม่มีพื้นที่ แต่ผมขอเรียนย้ำนะครับว่าจะต้องไม่ใช่เป็นกรณีที่เป็นการบุกรุก พื้นที่ป่าสงวนพื้นที่อุทยานแห่งชาติโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นเนี่ยผมก็มีความจำเป็นจะต้องใช้กฎหมายบังคับโดยเด็ดขาดเช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นกรณีของที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าเรายังมีทางออกในการที่แก้ไขปัญหาร่วมกันเพื่อให้เขามีที่ดินทำกินแล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนซึ่งเป็นปัญหา และเป็นการเป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลได้ดำเนินการแถลงต่อสภาไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ถ้าพื้นที่ใดก็แล้วแต่นะครับวันนี้ ท่านพงษ์มนูท่านเป็นตัวแทนของท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ผมบอกเลยครับพื้นที่ใดก็แล้วแต่ที่มีปัญหา นำมาเรียนปรึกษากันนะครับถึงแม้ไม่ไม่ได้ถามกระทู้ในสภาตรงนี้ก็มาพูดคุย ส่วนตัวกันได้เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับเพราะว่าผมถือว่างานนี้เป็นหน้าที่พวกเราทุกคนที่จะทำทำตรงนี้นะครับแล้วก็ ผมคิดว่านะครับว่า ผม สามารถที่จะให้คำมั่นกับท่านได้ว่าผมจะเร่งรัด ในส่วนของการทำงานการปฏิบัติงานของ เจ้าหน้าที่ ภายใต้การกำกับของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับปัญหาเรื่องที่ดินทำกินนะครับให้เร่งกระบวนการต่างๆนะครับให้เสร็จโดยเร็วไวที่สุดนะครับให้ตอบสนองต่อความต้องการ กับการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับก็ฝาก ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับไปถึงสสไอไปถึงประชาชนในพื้นที่ของท่านด้วยครับว่ากระทรวงทรัพย์จะเร่งดำเนินการ ในปัญหากรณีอย่างนี้โดยเร็วไวที่สุดนะครับและก็พร้อมจะรับฟังปัญหาจากท่านนะครับถ้ามีอะไร ผมเรียนเชิญนะครับ สามารถที่จะมาคุยเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขออีกนิดนึงครับนะครับ ท้ายนี้ ท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนก็คือความหวัง ของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศที่อาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขตป่าสงวนและก็ป่าเสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณท่านนะที่ตอบกระทู้ท่านคือความหวังของพวกเราคือความหวังของคนพิษณุโลกของผมนะครับในไหนท่านมาแล้วท่านประธานครับผมก็จะฝากท่านไปถึงกรมป่าไม้สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของกระผมเนี่ย นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในเขตป่าสงวนครับท่านรัฐมนตรีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับท่านรัฐมนตรี นะ
ครับ
อ่ามาคุยนี่เลยนะ
ได้ครับ ขอบขอบคุณมากครับท่านประธานครับก็กราบขอบคุณท่านประธานขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงแทนพี่น้องคนพิษณุโลกด้วยครับกราบขอบคุณครับท่านครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวก็ไปพบท่านรัฐมนตรีเลยนะครับ ท่านยินดี ครับต่อไปนะครับ กระทู้ถามนะครับติดตามความคืบหน้า งานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ โครงการสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักอำเภอพนัสนิคมจังหวัดลพบุรีนะครับท่านสาธิตทวีผล ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เชิญท่านสาธิตทวีผลถามคำถามแรกท่านรัฐมนตรีเลยครับ
กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมสาธิตทวีผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตเลือกตั้งที่สองพรรคประชาชนครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้กรุณาบรรจุกระทู้ของผมซึ่ง